ผู้ประสบภัยเลย <laughs> เปียกมากสวัสดีครับ เออีสานในกรุงวันนี้มาตกปลาบ่อหลางบางบ่อนะครับ วันอาทิตย์ยำมือแรง มืดแล้วครับตอนนี้ ว่าสิมากลางเว้นบ่ได้มาครับติดธุระเลยเดี๋ยวมาช่วงยามแลงครับมืดแล้วคนออกจนเบิดแล้วครับ ตอนนี้น่าจะ คนเหลือผมคนเดียว เดี๋ยวสิลองโพสต์เบิ่งว่า <laughs> หาหมูตกปลา <laughs> สิมีคนมาบ่ มื้อนั้นโพสต์ไปมีคนมาอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมีบ่ <laughs> หาแนวรวมนะ น่าจะคนเดียวนะครับมื้อนี้นะ มื้อนี้คนเบ็ดมาเต็มสปีดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนปลาเขา บ่ค่อยเข้าเนาะ เขาห่างๆจักลงจักสิบคันนี่ พอดี เพราะว่ากลางคืนนะครับ กลางคืนของเบ็ดหลายเนี่ย มีโอกาสลุ้นหลายกันไป เจอกันบานานะครับ น่าจะอยู่บานาเฮาออกมาแม่น้ำบุรีละ เฮ้ยอาจจะมีแนวร่วมนะครับ อาจจะมีแนวร่วมอยู่ดึกๆอย่างเงี้ยเจอกันบานานะครับใครลุยน้ำขมอเดี๋ยวจนมืด <laughs> ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับนั่นน่ะนะ จุดสุดท้ายออกไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ออกไปพุ่นๆเลย เดี๋ยว ลงเบ็ดมันแล้วนะตอนนี้ยังลงไป สี่คันนะครับ เดี๋ยวต้องเตรียมลงอีก สามสี่คันอ่ะ รอเบิ่งว่า จะมีตัวไหมอยากกินลาบปลามื้อนี้อยากกินลาบปลาไอ้ตะเพียนหางแดง มาแล้วครับนาหน้าผู้ใดอยากตกปลาค้างคืน ผมสิ อาทิตย์ไปหาวันจันทร์อาจจะเบิ่งเบิ่งกบเบิ่งปลานะครับถ้าปลากินอยู่เรื่อยๆถ้าปลาบ่กินก็ถอยลงประมาณเที่ยงคืนนะครับไปลุยกันนะครับนานะ มึง ดึงมึงยังแห้งเลย ไปยังตะเพียน <laughs> เพี้ยนบ่แล้วมันเดา ครับครับคือโอ้โหนี่ไงนี่นะครับปลาที่ผมต้องการ นี่แหละปลาที่ต้องการตะเพียน หางแดงนะครับ เสียวไปลาบ เสียวไปก้อยนะ ลาบไปก้อยนะครับ เรียบร้อยหนึ่งแต้มแล้วนะครับตะเพียนหางแดง นี่ละอยากได้ตัวนี้แล้วครับ มาสักหาหกตัวนี่ก็น้อยลาบยิ้มเลย เห็นยังบ่ได้เลย เปียกไปแล้ว เปียกไปแล้ว นี่ปลากินไหม ปลากินกันตัว อืม อืม ตะเพียนหางแดงกับนานา เงินขึ้นงามอ่ะ มือมันเดือ ใส่ฝ่ามือ งามงามเลยล่ะ กินมันหมูนะครับ ติดสองพันนะครับหลังในก็ติดโอ้ยฝนไม่แห้งเหรอ โอ้ฝนมันยังแห้งเลย ฝนมันยังแห้งเลยครับนานาเลย เห็นยังไม่ได้เลย โอ้ เสียงจมแล้ว เสียงที่จมแล้ว ผู้ประ ผู้ประสบภัยเลย <laughs> เอาแล้ว ฝนมันยังแห้งเลยครับ ฝนตกแห้งนะครับนะ ในการ เบิ้ง เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเราสิออกไปนะ สิออกไปยังไงวะ เก็บแบตจังไงวะเนี่ยวะ ปุ่มปุ่มไปไปเลย ไปไม่ได้แล้วครับนานา เชือกเหรอ เชือกหาย ไปครับนานา มันมีมงเปียกแล้ว อืมเปียกแล้ว <laughs> ตา ไป กลับ กลับพี่น้อง นี่ยังบ่ บอกเลยคำเดียวว่ากลับอย่างเดียว โอ้ โหฝนแห้งโพด <laughs> ลงเบ็ดมันละแล้วอยู่เว้ย พังบึ้มลงมารถ โอ้ ออกไปนอกรถ เศร้าแล้ว เศร้าแล้วก็อยู่ไม่ได้หรอก <laughs> สิเล่นมาตกแข้งปานนี่ เศร้าแล้ว ฝน โอ้ เศร้าก็บ่ไหวหรอก ไอ้สิเล่นไอ้ มันได้เล่นบ้านนี้เว้ย ว้า มาอีกแล้ว โอ้ คิดว่าเพิ่นสิมาแห้งกว่านี้ เกือบไปตีนซะ นั่นน่ะ โอ้ได้การเลยมัน ตรงนี้สลักเกือบสลักอันนี้แน่นะครับ ให้มันตกปลาอยู่นี่ ให้เรามองมันแข็งก่อนเลย หายากแล้วมองแข็งกัน โอ้ <laughs> สมบุกสมบัตินี่ดีกว่ากูนี่ รถ ดินมันแข็งอยู่นะครับ รถน่าจะออกได้ปกติ เพราะว่ามันตกแห้งแต่ว่ามัน น้ำมันหง พุ่งออกไปเลยน่าจะโอเค โอ้ย <laughs> มีอะไรอีกแล้ว โอ้ ทางบอลไปหน้าพี่น้องเลย คอยนี่คือสายลุยดีวะ ไป มื้อนี้เขาสิไปเฮ็ดเมนูปลานะครับ <laughs> สิได้ เดี๋ยวมีอุปกรณ์ มีไอ้เครื่องครบนี่สิลาบปลาแรงนี่ละนี่ สองตัวนี่ละ ฝักใส่ฮอตของเราเป็นหยังใส่ฮอตฉี่ โอ้ย โอ้ ไปบ่ได้แล้วผม เดี๋ยวสิให้ลงแบบ ลงคลิปแบบยาวๆนะครับคลิปนี้ อ่ะ ไปมาตก เฮ้ย มันเว้นเข้ามากับมาเข้านี่ มายังขึ้นมักยากอีดีวะ ยังไม่หยุดนะครับเสียงฝนยังมาอีกตัว เปียกหมด เฮ้ย มากำลังว่าสิโพสหาแนวรวมเลยวะ คือสิบ่มีไผมาหรอก <laughs> สิตกแห้งปานนี้ แบบมือหันมืดฟ้าแล้วบ่เห็นอิหยังเลยนะครับมึงเมื่อกี้นะ ผมอยู่อะ นั่งคนเดียวบ่เห็นอิหยังเลยมืด ฝนตกจนมืดเลยแน่บ่เห็นหยังเลย ตกแห้งโพด มันมีปลาบืนที่บ้านเขาบ่แบบนี้เนาะฝนตกแบบนี้ไปไต่กบไต่เขียดตะวันนี่ว่าปลาบืนเด้ หาจับกบจับเขียด โอ้ย แต่บ่ออกมากอะ มันบ่แล้วนะครับเพราะว่าฝน มันบ่เศร้าอ่ะเบิ่งแล้ว จากลักษณะการตกเขานี่บ่เศร้าหรอก ดีนะเปลี่ยนรองเท้ามา มาสั่นแบบ ปากแตก ดินมันแข็งแล้วนะครับดิน ส่วนมากมันตกด้วยบ่อโอ้ยมันตกอยู่ในกรุงเทพไหม ออกมารอบนอกบ่ค่อยตกเนาะมื้อนี้มันตกดีเสยวะ ถึงมือเขามาพอดี โอ้ คุณเสียงฝน ฝนแล่นไปแล้วครับ ดินน่าจะแข็งอยู่นะน้ำบ่น่ามีปัญหา ทางเดียวคือต้องพุ่งออกไป ถ้าติดนี่บอกโอ้อาย กล้วยทอดได้ละคนเดียวเลยเลย <laughs> บ่มีหยังมาปนเลย คนเดียวเลย อืมว่าสิ จัดเต็มๆแน่วะวันนี้ว่าสิอยู่สิเด็กๆหาทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยวะ เปียกหมดตัว ก็บ่เป็นตาอยู่คือเก่าเนาะ บ่ได้เอาชุดกันฝนมานำเอาแค่ไอ้คันห่มมา คันห่มกันน้อยๆ โอ้ย บ่มีหม้องใดบ่เปียก อ่ารถเฮาจั่งใดแล้วบัดนี้ <laughs> รถออกได้ก็สบายใจแล้ว ดินแข็งอยู่ช่วงนั้นนี่ คิดว่านะน่าจะแข็งอยู่ ดู เฮ้ย ได้การ เปียกหมด บ่มีหม้องใดบ่เปียก เบ็ดก็บ่ได้ผูกมานะครับมาเลย เบิ่งว่าสิมาเอานี่ล่ะนี่เพิ่นนี่ล่ะ ปลาหางแดงครับยามคืนมันเข้าดีใส่ฝ่ามือ ใส่เขาสิอยู่ประมาณนี้ครับฝ่ามือ โอ้ย ตีเป็นลงกำลังปลากำลังกินเว้ย อืม อยู่ต่อก็บ่ได้มันเปียก ทีนี้ว่าสิออกเลยบ่นี่ <laughs> ไปครับนาน่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับหาอยู่หากินหมานี่ก็ได้อยู่ครับสองตัวสองตัวก็ถือว่าได้นะ ฝนนำก่อนเนาะ ว่าสิโพสหาแนวรวมแต่ว่าบ่ได้โพสซ้ำ ฝนมาก่อน ครับนาน่าเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับไป